สวัสดีครับ พบกับนัทอีกแล้วนะครับ Isuzu Truck for Sale ครับ วันนี้นัทอยู่ที่โชว์รูม Isuzu King ยนต์สาขาสามแยกปักธงชัยอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับมีรถกลับมาจากทางอู่ต่อตัวถังนะครับ เป็นรถใหม่ป้ายแดงรุ่น NLR หนึ่งร้อยสามสิบ แรงม้านะครับ ที่เรียกว่ารุ่น สี่ ล้อกลาง หรือบางคนก็เรียกว่า สี่ ล้อจัมโบ้นะครับ เดี๋ยววันนี้ทำอะไรมาตัวถังเป็นแบบไหนใช้งานเป็นแบบไหนนะครับ ไปชมกันครับ ครับก็ณเวลานี้ก็เรียกได้ว่าจิ๋วแต่แจ๋วจริงๆนะครับสำหรับรถบรรทุกนะครับ ไซส์เริ่มต้นนะครับของรถบรรทุกขนาดกลางและขนาดใหญ่ จากค่าย Isuzu นะครับก็คือจะเป็นรุ่นน้องเล็กนะครับที่ชื่อรุ่นว่า NLR หนึ่งสามศูนย์ นะครับก็จะเป็นรถสี่ล้อกลางหรือสี่ล้อจัมโบ้นะครับที่มีขนาดความยาวของแชสซีวัดตั้งแต่หลังหัวเก๋งไปจนถึงปลายแชสซีเลยนะครับอยู่ที่ สาม เมตรพอดีนะครับก็สามารถต่อตัวถังได้หลากหลายรูปแบบเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นกระบะนะครับหรือว่าจะเป็นกระบะคอกหรือว่าจะเป็นตู้แห้งตู้เปียก หรือตู้ห้องเย็น ก็แล้วแต่อย่างเช่นคันนั้นนะครับ ก็เป็นตู้เปียกนะครับเป็นลักษณะเหมือนกับตู้น้ำแข็งหรือว่า แช่พวกหมูเห็ดเป็ดไก่ผัดผักสดต่างๆนะครับ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วแต่เลยว่าลักษณะงานหรือธุรกิจ ที่ลูกค้าทำเป็นแบบไหนและต้องการใช้รถแบบไหนนะครับขนาดตัวถัง ก็สามารถทำได้หลายขนาดขึ้นอยู่กับขนาดของหัวเก๋ง รถและความยาวของชัสซีเป็นหลักเลย นะครับ สำหรับวันนี้ที่กำลังถ่ายทำให้ชมกันนะครับก็เป็นรถบรรทุกไซส์เริ่มต้นนะฮะ สำหรับท่านที่ใช้รถกระบะ อาจจะไม่พอละ รถกระบะหนึ่งคันนะฮะ ไปหนึ่งเที่ยวอาจจะเอาของไปไม่พอละ นะ อาจจะต้องแบบว่าเป็น ไปเที่ยวครึ่งอย่างเงี้ยครับคือต้องใส่บรรทุกของไป หนึ่งรถปิกอัพบวกกับอีกครึ่งคันทีนี้ครึ่งคันมันจะไปยังไงมันไปไม่ได้แล้วนะครับ อ่าแทนที่จะไปได้เที่ยวเดียวมันก็เลยต้องออกสองเที่ยวอย่างเงี้ยลูกค้าก็เลยต้องหันมามองเจ้าตัวนี้แทนแหละเพราะว่าเจ้าตัวเนี้ย สามารถไปได้เที่ยวครึ่งหรือสองเที่ยวของรถปิกอัพ นะครับ ดังนั้นจึงเป็น factor หรือเป็นปัจจัยที่ทำให้เจ้าของกิจการนะครับ ได้ต้องหันมามองเจ้าตัวนี้แหละ เพราะฉะนั้นตัวนี้มันก็ตอบโจทย์มากๆเลยนะครับ ที่จะช่วยให้ผู้ประกอบการนะครับ ที่จำเป็นต้องใช้รถที่มีไซส์ใหญ่ขึ้นมากว่ารถปิกอัพแต่ก็ไม่ได้อยากได้รถบรรทุก ไปถึงหกล้อที่มันมีขนาดใหญ่ขึ้นมาอีกเยอะเนี่ย ตัวนี้ ก็จะตอบโจทย์เลย เป็นทางเลือกที่ดีเลยนะครับ สำหรับ การใช้ทดแทนรถปิกอัพได้นะครับ อย่างคันนี้นะครับทำอะไรมานะเรามาดูกันเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็พื้นฐานก็คือเป็นรถที่ต่อเป็นกระบะบรรทุกนะครับ อ่า แล้วก็เขาเรียกว่า ใส่ลูกกรงแผงข้างเข้าไปนะครับ แล้วก็มีประตูเปิดด้านข้างด้วยนะฮะจะสังเกตว่ามีประตูเปิดเอาของ ขึ้นลงเข้าออกได้ด้านข้างด้วยทั้งสองฝั่งเลยนะครับ แล้วก็ด้านบนก็จะเป็นหลังคา นะฮะ ด้านข้างก็จะมีผ้าใบด้วยนะครับผ้าใบ ตัวนี้เขาก็ม้วนเก็บเอาไว้ถ้าเกิดฝนตกอะไรเนี่ยก็สามารถที่จะดึงผ้าใบลงมานะครับเพื่อป้องกันของภายในเปียก ด้วยนะครับถ้าฝนไม่ตกไม่ใช่ฤดูฝนนะครับ ก็ช่วยในเรื่องของการขนสินค้าแล้วมันก็ได้ระบายอากาศภายในมันไม่อับไม่ทึบเหมือนตู้ทึบไปเลยแบบนั้น นะครับหรืออาจจะได้ประโยชน์อีกอย่างนึงด้วยถ้าเกิดว่าอย่างเราไม่ได้ขนของเนี่ยเราสามารถเอาเบาะแบบ เบาะรถสองแถวอย่างเงี้ยครับนะมาวางฝั่งซ้ายฝั่งขวาหรือวางตรงกลางเพิ่มกลายเป็นรถโดยสารบรรทุกคนไปได้แทนสิ่งของอีกต่างหากนะครับก็เรียกว่า ได้อรรถประโยชน์หลายๆอย่างจากรถคันนี้หนึ่งคันนะครับ นอกจากขึ้นของด้านข้างแล้วเรามาดูด้านท้ายนะครับหลักๆมันก็จะสามารถเปิดท้ายได้นะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูเลยดีกว่า นะ นี่เปิดประตูออกมานะครับเปิดสองฝั่งแบบตู้กับข้าวครับฝั่งซ้ายฝั่งขวา นะครับ นี่เลย ก็จะแบบนี้ นะ อ่าเท่านั้นไม่พอนะครับ มันก็ยังเปิดนี่ได้ เนี่ย ไม่ต้องกลัวนะครับรถบรรทุกเนี่ย พ่นสีมาแล้วนี่เปิดทีเดียวก็ตัวกรล็อกอะไรต่างๆก็อาจจะถลอกได้ละ นะครับมันเป็นรถใช้งานนะครับอันนี้จะไปซีเรียสกับเขาไม่ได้ นะ ไม่ใช่รถแบบนั่งเท่ๆโกโก้หรูๆนะครับ อ่า อ่าได้แล้วได้แล้วได้แล้ว โอเคนะครับของใหม่ อ่านี่ อ่ามาชมกันต่อเลยนะครับ เปิดด้านท้ายมานะครับ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ขนของเข้าออกขึ้นลงได้เลยนะครับ ตัวนี้ อ่าเดี๋ยวบอกขนาดภายในหน่อยนะฮะที่ใช้งานนะครับ ความสูงจากพื้นจนถึง หลังคาด้านบนภายในนะครับหนึ่งเมตรเก้าสิบเซนติเมตรนะครับ สบายๆคนสูงสูงสูงสักหนึ่งร้อยแปดสิบ แปดสิบกว่าก็ยังหัวไม่ชน นะแล้วก็ ความกว้างใช้งานภายในวัดจากฝั่งซ้ายมาฝั่งขวาตัวนี้ หนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรนะครับ แล้วก็ ความยาวนะครับความยาวของกระบะวัดจากผนัง ด้านหน้านะครับมาจนถึงนี่เลย ขอบ ด้านท้ายกระบะ อยู่ที่สามเมตรถ้วนพอดี นะครับ สำหรับท่านที่สนใจรถบรรทุกใหม่ป้ายแดง Isuzu นะครับทุกรุ่นตัวถังทุกรูปแบบการใช้งานนะครับตั้งแต่สี่ล้อจัมโบ้ ตัวเริ่มต้นขนาดนี้นะครับไปจนถึงรถหัวลากขนาดใหญ่นะครับก็สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดรวมถึงเงื่อนไขนะครับตลอดจน ราคานะครับ แล้วก็ การต่อตัวถังรายละเอียดแบบไหนทำยังไงอยากจะตกแต่งขนาดไหนสวยงามขนาดไหนนะครับก็สามารถสอบถามรายละเอียดมาทางเซลนัทนะครับ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า ห้า สอง สอง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด นะครับแล้วก็เป็น ไอ ดี ไลน์ ด้วยนะครับ ก็ฝาก ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม อาจจะเข้ามาชมหลายครั้งแล้วหรือว่าเพิ่งได้มารับชมครั้งนี้ครั้งแรก ก็ช่องนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับรถบรรทุกใหม่ป้ายแดง Isuzu นะครับทุกรุ่น ตัวถังทุกรูปแบบการใช้งานขนส่งในเชิงพาณิชย์นะครับก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้เซลนัทในการทำคลิปแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ และกดกระดิ่งด้วยเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ที่ผมจะลงให้ท่านได้รับชมกันสัปดาห์ละประมาณ สองถึงสาม คลิปนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมแล้วพบกันใหม่ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ